สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone ครับก็มาอยู่กันในเกมนะ Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ ไงครั้งนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนครับอ่ามาปลดล็อกครับสมุดทำอาหารนะกันนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับยังไม่มีสมุดทำอาหารก็มาตามได้ในคลิปนี้ครับโอเคก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like กดติดตามช่องครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับซึ่งบอกก่อนเลยครับว่าเจ้าสมุดทำอาหารมีความสำคัญในการฟาร์มในการเล่น Ragnarok M มากนะครับเพราะว่ามันเพิ่ม stat ให้เราค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับในการฟาร์มนะ สูงสุดคือเรากินอาหารได้ถึงหกชิ้นเลยนะครับ แล้วมันอยู่ได้นานนะครับ อย่างหนึ่งอยู่ได้ถึง สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ นาทีเลยนะครับ เราก็คูณ stat ไปได้เยอะมากครับ สองถึงสามร้อย ครับ แล้วก็เจ้าตัวอาหารนะครับ ถ้าเราปลดล็อกหรือลิ้มรสชิมอาหารมันก็จะได้ ATK MATK ถาวรบวกเยอะแยะไปหมดเลยครับ อยากให้ทุกคนไปทำกันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีสมุดทำอาหารนะครับ อ่ะ มาเริ่มต้นที่นี่ครับ ตรงนี้เลยครับ เอ็น พี ซี ชื่อว่าพิซซ่านะครับ อยู่ทางด้านบนของพาเทล่านะครับ เราเข้าวาร์ปแล้วเดินขึ้นชั้นสองมานะครับ โอเค เรากดคุยไปเรื่อยก่อน อันดับแรกครับเราต้องคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ครับเพื่อปลดล็อกสมุดทำอาหารเลเวลหนึ่งนะครับผม ถ้าเราไม่มีเราก็ทำอาหารไม่ได้นะครับ อ่ะ โอ้มันแหลกนิดนึงครับ เน็ตหลุดนิดนึงครับ เดี๋ยวคุยอีกรอบนึงครับ เดี๋ยว เอ็น พี ซี คนนี้ครับเขาจะให้เราไปหา อ่า ขาตั๊กแตนครับ แล้วก็เนื้อกระต่ายนะครับ เป็นวัตถุดิบพื้นฐาน มาส่งมอบให้เขานะครับ ขาตั๊กแตนเนาะ อ่ะ เรามีอยู่ในตัวเลยเรามอบให้นะครับ ก็ไม่ยากครับ วิธีไปฟาร์มก็คือเราก็ไปฟาร์มเจ้าตั๊กแตนล็อกเกอร์ครับ อยู่ด้านซ้ายบานาร่านะ ตรง West Gate นะครับ แล้วก็เจ้ากระต่าย lunatic มันอยู่ตรง South Gate นะครับ ไปฟาร์มไปล่ามาได้นะ อ่ะ เมื่อเรามีแล้วเราก็ส่งมอบไป ก็ส่งคุยยากครับ ติด ติดคนอื่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาเจ้าขาตั๊กแตนครับ ไปส่งกันหน่อย อ่ะ ส่งมอบครับ เราก็ทำการกดส่งมอบครับ เดี๋ยว เอ็น พี ซี มันก็จะรับของเราไปครับ หลังจากนั้นครับ เราก็คุยอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเขาจะให้เราไปหาเจ้าเนื้อกระต่ายมาครับ lunatic meat นะครับ อ่ะ นี่ครับ เขาไปหาเนื้อกระต่ายมาครับ อ่ะ เราก็ไปหาเนื้อกระต่ายมาครับ หลังจากนั้นก็เอามาส่ง quest เหมือนเดิมครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ส่งมอบครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราส่งของส่ง quest เรียบร้อยนะครับ อ่า ระบบก็จะปลดล็อกสมุดทำอาหารมาให้เรานะครับ แล้วก็ได้มาพร้อมกับหมวกเชฟนะครับผม เราก็จะทำอาหารได้แล้วเรียบร้อยครับ สมุดทำอาหารเลเวลหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวมันจะพาไปดูวิธีทำอาหารเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ว่า มันจะต้องกดยังไงใช้ยังไงนะครับ รวมถึงรายละเอียดข้างในนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังในคลิปนี้ทั้งหมดเลย อ่ะกดใส่หมวกเชฟนิดนึงครับเป็นทางการ อ่ะแล้วก็กดเข้ามาที่สมุดครับนี่กดใช้ครับ สมุดสีน้ำเงินนะฮะเลเวลหนึ่งนะครับ โอเคเขาก็จะให้เราเลือก อ่าวัตถุดิบทำอาหารแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะจิ้มจิ้มจิ้มไปก่อนแล้วกันตอนนี้ผมยังไม่รู้สูตรทำอาหารนะครับเราสามารถคลุกไปมั่วๆได้นะครับแต่จริงๆอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันว่า มันใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับสำหรับการทำอาหารนะครับมันจะไม่ได้บอกชื่อนะครับแต่มันจะบอกเป็น type ของอาหารแล้วกันว่าเป็นพวกอาหาร อ่าทะเลอาหารนี่นั่นแล้วก็เอาวัตถุดิบพวกนั้นมาทำนะครับ อ่ะ อ่ะเรียบร้อยครับประมาณนี้ ก็จะได้อาหารมาหนึ่งชิ้นครับเป็น เลเวลหนึ่งดาวนะครับ มันก็จะปลดล็อกครับในสมุดคู่มือของการทำอาหารนะครับผม อ่ะเดี๋ยวทำอีกรอบนึง นี่ครับลองทำเนื้อดูลองทำเนื้อดู อันนี้มันไม่บอกชื่อนะมันไม่รู้เมนูอาหารมันจะสุ่มนะครับ อ่ะประมาณนี้กันง่ายๆนะ สำหรับ ผู้เริ่มต้นแล้วกันนะครับ อันนี้ผมเล่น ไอ ดี ใหม่ครับผมก็ยังไม่เคยทำนะผมก็ต้องมาทำใหม่ อันนี้เซิร์ฟใหม่ก็เริ่มใหม่หมดเลยนี่ครับเมนูอาหารว่างเปล่าครับไม่มี เมนูอาหารอะไรให้ทำเลยครับ อ่ะโอเค หลังจากที่เราทำอาหารมาสักชิ้นสองชิ้นแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปตรงสมุดน้ำจนภัยนะครับ เดี๋ยวเรามาตรงหมวกพ่อครัวครับไอคอนหมวกพ่อครัวนะอันนี้มันจะโผล่ขึ้นมาครับหลังจากที่เราได้สมุดทำอาหารมาแล้วนะครับนี่ครับมันก็จะมีเมนูอาหารมากมายครับมันก็จะมีในแถบของการทำอาหารนะครับแล้วก็การลิ้มรสนะครับซึ่ง เราควรที่จะทำอาหารให้หมดทุกเมนูนะครับเพื่อปลดล็อก stat ในสมุดนักผจญภัยนะครับ มันก็จะมีอาหารตั้งแต่หนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวนะครับส่วนการลิ้มรสก็คือการกินอาหารนะครับตอนนี้ผมกินอาหารได้แค่สามชิ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยว เราอาจจะต้อง ทำการกินอาหารไปเรื่อยๆนะครับให้มันปลดล็อกถึงเลเวลที่มันต้องการครับมันจะกินอาหารได้มากชิ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคอย่างแรกที่ผมจะบอกนะครับผมก็คือว่า เราควรที่จะทำอาหารนะครับต้องปลดล็อกเลเวลสิบก่อนนะครับมันจะได้พวก ATK MATK ถาวรเนาะการเรียนรู้ก็เหมือนกันนะครับเราควรจะกินถึงเลเวลสิบเลยครับ มันก็จะได้ M ATK กับ ATK ถาวรเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันมันจะปลดล็อกยังไง ยกตัวอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมลองเลือกอาหารห้าดาวมานะครับ นี่มันจะมีส่วนใหญ่จะเป็นพวกอาหารทะเลนะครับที่มันจะปลดล็อกนี่ครับอย่างตัวอย่างเช่นตัวนี้ครับ เมื่อเราทำอาหารถึงเลเวลสิบมันก็จะปลดล็อก ATK สี่จุดห้า นะครับอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ MATK สี่จุดห้า นะครับ การทำให้เป็นเลเวลสิบก็คือการกินอาหารหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ กับการทำอาหารหนึ่งร้อยชิ้นด้วยทำหนึ่งร้อยชิ้นก็จะปลดล็อกเลเวลสิบกินหนึ่งร้อยชิ้นก็จะปลดล็อกเลเวลสิบนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ไปทำไปกินกันได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า นี่ครับวิธีทำอาหารแบบลัดๆนะครับสำหรับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนาะเราก็กดที่อาหารแล้วก็กด cook ได้เลยนะครับ มันจะเลือกวัตถุดิบให้เราอัตโนมัตินะครับเราสามารถกำหนดชิ้นได้ด้วยครับนี่ครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นวิธีทำอาหารอีกวิธีหนึ่งนะครับ สำหรับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะ ซึ่งเวอร์ชันก่อนๆเนี่ยมันต้องมานั่งเลือกวัตถุดิบมาเลือกอุปกรณ์ทำนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับเราสามารถกดจิ้มที่อาหารในสูตรคู่มือนักผจญภัยนะครับแล้วกด cook ได้เลยนะครับ หรือกดวางได้เลยนะครับมันก็จะทำการทำและทำการกินนะครับตรงนี้ได้เลยง่ายๆนะครับ อ่ะค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยนะครับ พยายามปลดล็อกให้หมดนะครับอันไหนที่เป็นเกี่ยวกับ ATK MATK ปลดล็อกให้หมดเลย แล้วทำให้ถึงเลเวลสิบด้วยนะครับมันก็จะ ได้ stat ถาวรมานะครับในสมุดนักผจญภัยนะครับอันนี้เพิ่มเยอะมากจริงๆนะครับสำหรับการทำอาหารนะครับ มีทั้งเพิ่มตอนฟาร์ม เพิ่มถาวรในสมุดครับลองไปทำกันดูนะไปอ่านดูครับไปเรื่อยๆอ่านดูอาหารมีเป็นร้อยครับ แต่คลิปนี้ก็ไม่สามารถมารีวิวได้หมดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวลงการลิ้มรสบ้างนะครับ นี่นี่ เราก็กดใช้ได้เลยครับมันก็จะนั่งกินเหมือนตอนเรากดใช้อะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับหนึ่งชิ้นผมกินได้สามชิ้นนะตอนนี้ อ่ะเสร็จแล้วก็ไปรับอาหารอันโอชะนะครับเป็นเหรียญคาฟ่านะครับ อันนี้ก็ทำได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ quest นี้ นี่ครับ ทุกครั้งที่เราทำการกินหรือการทำอาหารนะครับมันก็จะมี อี เอ็กซ์ พี ประสบการณ์นะครับเพื่อที่จะไต่เต้าต่อไปนะครับ โอเคครับหลังจากที่ทุกๆคนครับ ทำอาหารครับจนถึง max เต็มแล้วครับเพื่อจะข้ามไปเลเวลสองนะครับอันดับต่อไปครับเราจะต้องทำการปลดล็อกเลเวลก่อนนะครับ ซึ่งการปลดล็อกเลเวลครับก็จะอยู่ทางด้านซ้ายบนนี้ครับ เอ็น พี ซี คนนี้เลยครับ นี่ พอเรากดปุ๊บเขาก็ต้องการของเล็กน้อยครับเราก็ให้เขาไปนะครับ เราก็จะกลายเป็นนักทำอาหารเลเวลสองนะครับ นี่ประมาณนี้ครับนี่ครับเสียเงินแค่ หนึ่งหมื่น เซนีครับเราก็จะกลายเป็น นักทำอาหารเลเวลสองแล้วนะครับ โอเคครับนี่ครับมันก็จะปลดล็อกเป็นเลเวลสองให้เรานะครับ เมื่อเราขึ้นเลเวลสาม สี่ ห้า หก เจ็ดเราก็ต้องมาคุย เอ็น พี ซี คนนี้ทุกครั้งนะครับในการปลดล็อกนะเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่านี่ครับมันเป็น cook เลเวลสองแล้วเรียบร้อยนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปครับในส่วนของการลิ้มรสนะครับผมก็ยังเป็นเลเวลหนึ่งครับเมื่อทุกๆคนครับทำการชิมอาหารไปเรื่อยครับจนถึงเลเวลแปดนะครับเราจะสามารถทานอาหารได้สูงสุดถึงหกชิ้นนะครับ หก stack นะฮะตอนนี้ผมทำได้แค่สาม stack ก็ไปทำการลิ้มรสอาหารเรื่อยๆแล้วกันนะครับมันก็จะเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งอยู่เลยครับ ต้องทำถึงเลเวลแปดนะครับ ซึ่งการ ปลดล็อกเลเวลครับ ของในส่วนของลิ้มรสนะครับ ให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ทางด้านขวานะครับ นี่ครับ เมื่อ อี เอ็กซ์ พี ครับ การลิ้มรสครบเต็มช่องนะครับ เราต้องไปปลดล็อกเลเวลก่อนนะครับ กับ เอ็น พี ซี คนนี้เลย นี่ครับ ผู้หญิงคนนี้นะ ลักษณะเหมือนกันครับ คล้ายๆกันไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ คุยคุยคุยแล้วก็ของให้นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับ มันก็จะปลดล็อกเลเวลไปเรื่อยๆครับ ทำให้ถึงเลเวลแปดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสถานที่ซื้อวัตถุดิบกันบ้างนะครับ คือคนนี้เลยครับ อันนี้เป็นวัตถุดิบพื้นฐานนะครับ ราคา หนึ่งร้อยเซนนีนะครับ ก็ไปซื้อมาแล้วกัน ถ้าใคร ขี้เกียจไปฟาร์มนะ ขี้เกียจไปฟาร์มจาก monster นะครับ เราก็มาซื้อตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นไอเทมหายากแล้วกันนะครับ วัตถุดิบหายากนะครับ จะเปิดเมื่อเราเป็นนักผจญภัยคลาส F นะครับผม อันนี้มันก็จะให้ซื้อในจำนวนที่จำกัดนะครับผม ต่อวันนะครับ เราก็ไปคว้านซื้อมาได้นะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ ต่อไปครับจะเป็นร้านวัตถุดิบอีกร้านหนึ่งครับ จะเป็นพวกเครื่องปรุงนะครับผม ก็จะเป็นพวกน้ำตาลอะไรพวกเนี้ย นมชูก้า เกลืออะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ไปซื้อมาทำกันได้นะครับ อ่ะ นี่นี่เป็น basic basic นะครับสำหรับการหาวัตถุดิบนะครับผม ประมาณนี้เราจะไปฟาร์มจาก monster ก็ได้ หรือเราจะซื้อจาก เอ็น พี ซี ก็ได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนครับไปทำ อาหารกันเยอะๆนะครับ ไปปลดล็อก เมนูสมุดทำอาหารหมดนะครับ ไปทำให้ถึงเลเวลสิบเลยนะครับ แล้วก็ไปริมรสให้ถึงเลเวลสิบเลยนะครับ เราก็จะปลดล็อกพวก ATK MATK ถาวรนะครับ ซึ่งมันดีต่อ อ่าการฟาร์มของเรามากนะครับ นี่ครับ ซาชิมินะฮะ เนี่ยเราเลือกจำนวนได้นะครับ เรากินทำไม่เยอะเลย เราทำให้ครบร้อยร้อยจานเลยก็ได้นะครับ เราทำร้อยจานมันก็จะเป็นเลเวลสิบนะครับ ก็ปลดล็อกเลย ง่ายๆนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันก็ฝากกด like กด share และกด Subscribe กับช่อง Plern Zone ครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again ผม สวัสดีครับ